เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เรากลับมาอยู่กันใน Roblox กับแบบ Rainbow Friends Obby เย้ วู้ฮู้คุณครูครับคุณครูต้องเชื่อผมนะ Rainbow Friends มีจริงเฮ้ยไอเด็กชายมิงโก้นี่มันยังไงกันฮะฉันบอกไปกี่ทีแล้วว่า Rainbow Friends มันไม่มีจริงคุณครูครับแต่ว่าผมเห็นจริงๆนะถ้าไม่เชื่อคุณครูมาดูตรงนี้สิเห็นไหมนี่ไงโอ้โหมากันเป็นหมู่คณะซะด้วยเจ้าแดงเจ้าส้มเจ้าฟ้าเจ้าเขียวเจ้าม่วงครบเซตเลยครับผมดูจากลักษณะเพื่อนๆร่วมห้องเรียนเราแล้วไม่มีใครตกใจหน่อยเหรอนี่พวก Rainbow Friends มันมาลองงับหัวเราอยู่หน้าโรงเรียนนะเพื่อนเลิกเรียนเมื่อไหร่แล้วเจอมันงับแน่แล้วแต่ละคนก็ตั้งใจเรียนมากครับผมทุกคนดูนอนหลับครับผมด้านหน้าตรงนี้สี่คนนี่กินขนมเลนี่ก็หลับหลับหลับดูเหมือนว่าจะมีแค่เจ้านี่คนเดียวนะครับที่ตั้งใจเรียนครับทุกคนไม่ใช่แล้วแหละแอบเล่นโทรศัพท์ครับ <laughs> ไอ้นี่ร้ายกาจสุดๆไปเลยนี่ก็แอบกินขนมส่วนนี้ก็นอนหลับมีหัวหน้าห้องคนเดียวที่ตื่นเต้นหัวหน้าห้องบอกว่ามาทางนี้กันเถอะเราจะต้องเข้าตามตอกออกทางช่องแอร์อีกแล้วครับผมทุกคนแปลงร่างเป็นมิงโก้ Friend ผมกลายเป็น Rainbow Friends เลยครับทุกคนไปกันเถอะเราจะต้องรีบหนีก่อนที่พวก Rainbow Friends พวกนี้มันจะเข้ามาในโรงเรียนเราอ่ะปล่อยเพื่อนๆเขาโดนงับไปในเมื่อเราเตือนแล้วเขาไม่ฟังทุกคนมาเหยียบจุด checkpoint ตรงนี้ประตูล็อกเราจะต้องหารหัสครับทุกคนรหัสอยู่ไหนรหัสอยู่ไหนตรงนี้หรือเปล่ามาดูสีไม่มีนี่ไงเจอแล้วสามหนึ่งสามหนึ่งโอเคสามหนึ่งสามหนึ่ง Enter let's go ว้าว stage ที่สามโอ้ ดูสิมีเจ้าส้มมาอยู่นี้ด้วยนะครับผมรีบไปกันเถอะเร็วเข้าก่อนที่มันจะไล่งับตูดเราโดดมาโดดมาเหยียบจุด checkpoint เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนดูเหมือนว่าพวกเจ้า Rainbow Friends เพื่อนสายรุ้งนั้นได้บุกเข้ามาในโรงเรียนแล้วเราจะต้องรีบไปแหละเราจะต้องรีบไปก่อนที่น้ำมันจะท่วมถมทางเดินตรงนี้เร็วเข้าดูนั่นสินั่นเจ้าบูนี่นาทุกคนครับผมคลิปนี้ผมไม่สบายนะครับเพราะฉะนั้นเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยครับผมโดดมาเหยียบจุด checkpoint วู้ฮู้ ไปกันเถอะเลเซอร์ตรงนี้ระวังด้วยนะนี่คือรูปเจ้าบูมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยมีการติดป้ายรูปเจ้าบูขู่เอาไว้เลยอ่ะประตูไหนถูกต้องโอ้ my god เราจะต้องเลือกประตูอีกแล้วครับผมโบราณว่าขวาร้ายซ้ายดีแต่ทุกครั้งที่ไปซ้ายตายตลอดงั้นมาขวาตรงนี้เออเจอเจ้าบูงับหัวงั้นมาซ้ายล่ะใช่ไหมเออเจอเจ้าส้มงั้นด้านหน้าฝั่งซ้ายตรงนี้ล่ะเราจะเจอใครเย้วู้ฮู้ผ่านแล้วครับผมมา stage ที่เจ็ดเหยียบจุด checkpoint ก็ว่าโอ้โหเจ้าส้มมันตามเรามาถึงนี่เลยทุกคนเราจะต้องรีบไปแล้วก่อนที่มันจะไล่งับเรากับดักอย่าบอกนะว่าประตูบานนี้โอ้โหเพียบเลยกับดักวันดีเพื่อนเราเจอเพื่อนร่วมห้องแล้วทุกคนเอือ ไปกันเถอะเร็วเข้าก่อนที่มันจะตามมาเร็วเข้าเพื่อนมาเหยียบจุด checkpoint มีวิธีอื่นไหมเดี๋ยวนะประตูตรงนี้ล็อกอะทุกคนเขาให้เราไปไหนอะอย่าบอกนะเลือกช่องแอร์ชัวร์ปั๊บตามเพื่อนมาก็แล้วกันนะครับผมมังนี้จากนั้นก็ตามท่อไปวู้ฮู้เร็ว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 มันไล่ตูดมาแล้วเร็วเข้ามา stage ที่สิบโอ้ไม่นะเราตกลงไปในท่อระบายน้ำมีหนูด้วยหนูตัวเบ้อเร่อเลยผมไม่กลัว Rainbow Friends แล้วผมกลัวหนูอะ <laughs> หนูตัวใหญ่มากและนี่ก็คือเจ้ากีนครับผมเจ้ากีนมาพรางตัวอยู่นี้นี่คือน้ำกรดของเจ้ากีนห้ามตกลงไปเด็ดขาดไม่งั้นตายนะครับทุกคนครับระวังด้วยนะเหยียบท่อได้ไหมได้เราก็เหยียบท่อไปสิโอเคเหยียบท่อเข้าไว้มาตรงนี้เหยียบมาโดดมาเย้เจ้าม่วงรอดึงขาเราอยู่ใช่ไหมล่ะอย่าหวังว่าจะได้ดึงเพราะฉะนั้นรีบไปเถอะครับผมระวังทุกสิ่งตามทางโอเคหัวหน้านายดูหลังเอาไว้เดี๋ยวฉันจะนำหน้าไปก่อนนะเร็วเข้า ระวังด้วยนะตรงนี้ท่อมันลื่นโดดมาโดดมาวู้ฮู้อ่ะมาสักครู่นี้นายอยู่หลังเราอยู่เลยไม่ใช่เหรอหัวหน้าห้องทำไมนายนำหน้ามาแล้วล่ะวิธีนี้จะพาเราออกไปจากท่อระบายน้ำอย่าบอกนะมุดท่ออีกแล้วครับผม เย้ stage ที่สิบสี่พื้นคือจุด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 คืออะไรอ่ะเพื่อนช็อกโกแลตหรือไม่ก็ซอสมะเขือเทศครับผมตรงนี้มีเจ้ากินอยู่ <laughs> เจ้ากินเตรียมพร้อมพร้อมที่จะงับตูดคุณแล้วเจ้ากินชอบงับคุณงับแต่ผมไม่ต้องรีบไปแล้วครับผมเลือกทางที่ถูกต้องมาตรงกลางแอะ งั้นมาด้านซ้ายแอะเหลือทางเดียวแล้วแหละครับผมตรงนี้มาด้านขวาจากนั้นมาตรงกลางแล้วก็ขวาไหมทุกคนผมว่าตรงกลางไม่น่าใช่มาขวาใช่หรือเปล่าเย้วู้ฮู้ ตรงนี้ทางตันงานเข้าอีกแล้วทุกคนเราจะต้องเข้าห้องน้ำอย่าบอกนะว่ารอบนี้มุดลงชักโครกอะหนักกว่าท่ออีกนะเมื่อสักครู่ <laughs> คนบ้าอะไรมุดลงโถส้วมโอเคครับทุกคนครับหาทางตามเพื่อนตามเพื่อนตรงไหนตรงนี้เหรอตรงนี้เข้าท่อใช่ไหมอ้าวเมื่อกี้เพื่อนเขาไปไงอ่ะ เอ่อถ้าตรงนี้ไม่ใช่งั้นก็มาตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีเมาส์ให้คลิกอ๋อคลิกประตู ได้ปะ ไม่ได้ทุกคนเพื่อนเข้าไปไงครับเมื่อกี้นี้อ๋อเข้ามาในท่อตรงนี้จากนั้นเจอทางแยกมาด้านซ้ายซ้ายก็ไว้หวัดดีพวกตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยทำไมไม่ไปไปเลยเย้วู้ฮู้ตอนนี้เรามาอยู่ห้องวิทยาศาสตร์แล้วครับทุกคนใกล้แล้วใกล้ถึงทางออกแล้วอีกนิดเดียวเร็วเข้านายห้ามโดนโต๊ะเด็ดขาดเลยนะแม้แต่เส้นขนของนายเส้นเดียวก็ห้ามโดนเด็ดขาดโอเคได้พวกและดูเหมือนว่าตรงนี้ครับผมมีเจ้าเรดยืนรออยู่ด้วยเจ้าเรดบอกว่าฮิฮิ <laughs> แกคิดเหรอว่าจะหนีจากการทดลองของฉันไปได้ ผมคิดครับผมว่าผมต้องหนีไปได้อย่างแน่นอนไปเถอะโอ้ยเกือบโดนโต๊ะแล้วเมื่อสักครู่นี้อีกนิดเดียวโดดเหยียบมาเหยียบมาเหยียบจุด checkpoint ทำดีมากพวกไปต่อเร็วเข้าวู้ฮู้ นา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 ตอนนี้เรากำลังจะออกจากโรงเรียนนี้ใช่เพื่อนเพราะว่าเจ้า Rainbow Friends มันดักรอเราอยู่ด้านหน้าโรงเรียนเต็มเลยเราจะต้องเหยียบไม้ไต่ตรงนี้ไปตรงนี้คืออะไรอ่ะทำไมเป็นแบบนี้อย่าบอกนะว่าเจ้าบูมันทำให้แผ่นดินไหวนั่นไงเจ้าบูมันยืนอยู่นั่น ฉันลองงับหัวแกอยู่อย่านะเจ้าบู นายจำฉันไม่ได้เหรอมิงโก้ไง เข้าประตูมาแล้วตรงนี้เกิดอะไรขึ้นกับชั้นนี้เนี่ยน้ำท่วมอีกแล้วโอ้โหหนีเจ้าบูมาเจอเจ้าบูอีกแล้วครับทุกคนครับเราจะต้องไต่เครื่องหมายตรงนี้ไปนะครับผมวิชาคณิตศาสตร์แล้วไม่ผมตกคณิตศาสตร์จำได้ไหมครับทุกคนที่หัวหน้าห้องก็บอกไว้ห้ามโดนโต๊ะนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องเหยียบสิ่งของอย่างเดียวห้ามโดนแม้แต่เส้นขนแม้แต่เส้นเดียวครับผมเหยียบดินสอตรงนี้ไปไต่ไปไต่ไปโดดมาโดดมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไต่บรรทัดขึ้นไปนี่มันใหญ่มากอย่านะต้องไต่เจ้าบูขึ้นไปแหละโอ้เหยียบหัวเจ้าบู จากนั้นก็มาเหยียบจุด checkpoint โดดข้ามไปครับผมตรงนี้โดดมาโดดมามาเหยียบจุด checkpoint ไม่ใช่พวกขุนนางธรรมดาคืออะไรวะไม่ใช่พวกขุนนางธรรมดา <laughs> แล้วเพื่อนเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาเลยนะ โอ้ทุกคนดูสิตรงนี้มันเป็นทางสไลด์กลับมาเราจะต้องต้านแรงโน้มถ่วงโดยการกระโดดไปแบบนี้ครับผมจะได้ไปถึงประตูแบบเร็วๆโดดโดดโดดใส่พวกโดดเร็วเอาโดดแล้วขึ้น <laughs> โดดตะเลิด เดี๋ยวเวลาทำแบบทดสอบแล้วเดี๋ยวนะมีแบบทดสอบตอนนี้เนี่ยนะพวกมันใช่ไหมนี่เพื่อนใครเป็นสีฟ้าในเพื่อนสายรุ้งระหว่างฮักกี้วักกี้กับเจ้าบูครับผมแน่นอนแหละครับเพื่อนสายรุ้งก็ต้องเป็นเจ้าบูสิครับเมื่อ Roblox สร้างคศใดครับผมคุณผู้ชมระหว่าง สองพันหก กับ สองพันสี่ ผมเลือก สองพันหก ก็แล้วกันเย้ ใครเป็นผู้สร้างเกมนี้เอ่อเกมนี้เหรอหมายถึง map นี้เนี่ยนะ map นี้น่าจะเป็น Lost by Studio ใช่ไหม Studio เย้ วู้ฮู้กี่อักขระที่นำมาใช้ในเพื่อนสายรุ้งคืออะไรอะกี่อักขระน่าจะหมายถึงว่าเพื่อนสายรุ้งมีกี่ตัวละครหรือเปล่าครับผมเลือกห้าตัวละครเย้ ทางออกนี่ไงทุกคนเจอแล้วเข้าประตูมาจากนั้นหลุมนี้จะพาเราไปที่ไหนอ้าวนายไม่รู้เราจะรู้ไหมเพื่อน <laughs> มาถามกันแบบนี้จากนั้นก็ตามทางตรงนี้ไปเดี๋ยวนะขอกลับไปดูใหม่สิมีทางเดียวใช่ป่ะโอเคตรงนี้มีทางเดียวนะครับผมตามทางไปเลยโอ้โหทางแยกเยอะแยะขวาซ้ายขวาซ้ายมาซ้ายจากนั้นก็มาขวาโอ้โหโอ้ตกใจหมดเลยเจ้าส้มเจ้าบ้า เจ้าส้มมันร้ายกาจชอบมาดักรอใต้ดินน่ะทุกคนหมอนี่มาตรงนี้นี่ไงเจอทางขึ้นแล้วไต่เสาขึ้นไปครับผมไปโผล่ตรงไหนกันล่ะเนี่ยเรามาอยู่ที่ stage ที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับท่อประปารั่วอีกแล้วตรงนี้น้ำจะท่วมห้องตรงนี้เราจะต้องรีบไปทุกคนโดดข้ามมา หาทางในสระว่ายน้ำหาทางยังไงเจ้าเลสมันยืนอยู่หัวหน้าห้องเอาไงดีโดดลงน้ำไหมโดดลงน้ำว่ายทวนน้ำอย่างปลาแซลมอนว่ายทวนน้ำอย่างปลาแซลมอนหูมีเจ้าม่วงรอดึงขาคุณด้วยเราจะต้องหนีมาตรงนี้จากนั้นก็มุดลงท่อตรงนี้ใช่หรือเปล่า ก็หน่อยใจอยู่ทุกคน ถึงทางออกจนได้เรามาโผล่ห้องวิชาพละอย่างนั้นเหรอโอ้โหแต่ละคนพร้อมมากฟิตเตรียมตัวรองงับหัวเราเลยเหยียแตะพื้นนะได้โดดข้ามมาครับทุกคนดูนี่สิเจ้าบู เจ้าบูเล่นดัมเบลส่วนเจ้าส้มก็วิ่งรอครับผมเพราะว่าเจ้าส้มมันเป็นเด็กแว้นอยู่แล้วทุกคนวิ่งเร็วกว่าชาวบ้านนะครับโดดมาเหยียบจุด checkpoint โดดข้ามมาโดดข้ามอีกโดดข้ามอีกอึดอึดโอ้โหงานนี้ผอมแน่นอนเลยวิ่งหนีเพื่อน Rainbow Friends ของเราเนี่ยโอ้แล้วดูเจ้าแดงเจ้าแดงเล่นโยคะรอใจเย็นมากอ้าว วุดเมื่อกี้เป็นไรตายอ่ะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้จู่ๆก็ตายไม่มีสาเหตุครับผมหรือมาตรงกลางไม่ได้อ้าวก็มาได้ปกตินี่แล้วตรงนี้ล่ะก็ได้ครับผมเมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้ครับอยู่ๆก็ตายครับทุกคนไปกันเถอะเร็วโดดมาโดดมานี้โดดมานี้โดดมามีเจ้าเขียวรอเราด้วยนี่ไงเจ้าเขียวโหนรออยู่นะครับโหนบารองับเราอยู่ คุณครูมาแล้วไปเถอะมิงโก้เดี๋ยวคุณครูจะต้านตรงนี้ไว้ให้เองเอาอย่างนั้นแหละครับคุณครูดูจากลักษณะหุ่นของคุณครูแล้วไม่น่าจะต้านไหวน่าจะตกไปอยู่ในไขมันของเจ้าบูนะครับผมเรามาถึงทางออกแล้วครับทุกคนใกล้แล้วนะครับตรงนี้ระวังพื้นที่ความเร็วสูงคืออะไรอ่ะ โอ้ เร็วสูงจริงด้วยวู้ฮู้โดดข้ามมาเย่โดนเจ้าบูตาย
Nope.
ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ด้านหน้าจะต้องมีรถมารอรับเราอย่างแน่นอนระวังด้วยนะครับผมเจ้ากินเจ้าส้มโอ้โหเจ้าม่วงมาเป็นแผงเลย <laughs> เจ้าม่วงทำไมเยอะจังเย้ stage ที่สามสิบเจ็ด ยิงรถแล้วไปกันเถอะยิงรถแล้วไปกันหมายถึง spawn รถขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมใช่วู้ฮู้นี่ไงมีรถมารอรับเราจริงด้วยไปแล้วนะงานนี้เดจาวูไปแล้วครับผมโอ้ โหโดดขึ้นมาด้านหลังเลยหัวหน้าห้องเร็วหัวหน้าห้องไม่โดดนายจะขับตามมาทีหลังใช่ไหมได้งั้นฉันไปก่อนเลยนะโอ้ มีอะไรตามหลังมาไหมอะเสียวหลังจังเลยไม่มีโอเคทางสะดวกไปต่อได้ครับผมตรงนี้โอ้รถมันขับยากอะทุกคนมันอยู่ในทรายครับด้านหน้ามีหลุมด้วยห้ามโดนหรือเปล่าโดนได้ไหมโดนได้ครับผมแต่ว่ามันขรุขระโอ้ แกคิดแล้วว่าแกขี่รถแล้วจะหนีฉันไปได้ไม่นะเจ้าบู เหยียบน้ำตรงนี้โอ้โหเจ้ากินเจ้าส้มเจ้าเรดมาอยู่กันครบเลยเจ้าม่วงไปไหนอ้าวเพื่อนมาตรงนี้เออเราต้องไปทางนี้เพื่อนจะวิ่งสวนทางทำไม โอ้เย่ นั่นคือเส้นชัย เย้ We are the champion คุณหนีจากโรงเรียนสายรุ้งได้สำเร็จในที่สุดเราก็หนีเพื่อนสายรุ้งของเราได้สำเร็จแล้วครับผม นี่เล่นวิ่งตามมาดักรอถึงหน้าโรงเรียนร้ายกาจฝุดๆเลยนะพวกแก อาบน้ำแร่แช่น้ำอุ่นคงเป็นการพักผ่อนที่ดีสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเอาเลยครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เราก็ได้ทำภารกิจสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนั้นทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่วู้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ